สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สถานการณ์ของ set ยังคงติดลบลงมาอย่างรุนแรงนะครับ ลงมาทดสอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าจุดเจ็ดห้า จุดนะครับ ลบลงไป สิบสองจุดเก้าห้า จุดนะครับสำหรับ set นะครับ ตลาด เอ็ม เอ ไอ ก็ลบลงไป หนึ่งจุดศูนย์แปด จุดนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบหกจุดศูนย์หก จุดนะครับ ก็ sideway down ลงมานะครับ ในจังหวะเช่นนี้เราก็มาเก็งกำไรกันจาก volume นักลงทุนนะครับ ที่ได้รับความนิยมนะครับ ห้าอันดับแรก ยังคงเป็นตัวแรกนะครับ เป็น ที ที บี นะครับ วันนี้ ที ที บี นั้นก็ย่อลงไปตามราคาของ set นะครับ ไม่สวนกระแสเหมือนหลายๆวันที่ผ่านมานะครับ วันนี้ set ของ ที ที บี นั้นก็ลบไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหก บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาเขาก็บวกไป สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ sideway up ขึ้นมานะครับ พี อี ที่ เก้าจุดศูนย์ห้า เท่านะครับ มี ยิว ที่ หกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า สตางค์ แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของเขาก็ยังคงเป็นจังหวะทำกำไรและเป็นขาขึ้นนะครับ ก็จากแนวโน้มเราก็เห็นว่ายังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาดูเหมือนย่อลงมานะครับ แต่ว่ายังคงเก็งกำไรได้เนื่องจากว่ายังไม่ผ่านจุด cut loss นะครับ จุด cut loss ก็คือเส้นกึ่งกลางของ Bollinger Band นะครับ ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่า หนึ่งจุดเก้าห้า จุดนั่นเอง หนึ่งจุดเก้าห้า สตางค์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็มี volume ออกนะครับ เป็น volume ขายส่วนใหญ่ที่ แปดสิบแปดจุดสองหนึ่ง million นะครับ วันนี้มี volume ทั้ง volume น้อยนะครับ volume เข้ามาน้อยนะครับ เราก็ก็เลยทำให้ชะลอตัวนะครับ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ยังยืนอยู่เหนือเส้น zero นะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ ชี้ลงนะครับ ออยู่ที่ ห้าสิบห้า นะครับ ยังอยู่ในแดนบวกนะครับ โอ บี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้าง จะเห็นว่ามี parabolic SAR รองรับอยู่ที่ราคาด้านล่างนะครับ ก็ถือว่ายังคง sideway ออกด้านข้างนะครับ ก็ถ้าราคายังไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้าห้า ก็อย่าเพิ่ง cut out นะครับ ก็จับตาดูกันต่อไปนะครับสำหรับ ที ที บี นะครับ มาที่ตัวที่สองนะครับ ก็คือ TWZ นะครับ TWZ ฉวยโอกาสที่ set ย่อลงมาแรงนะครับ ราคาบวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ตัว TWZ นี่ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ สตางค์นะครับ เขาจะเปลี่ยนแปลงได้วันละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสามเดือนก็บวกขึ้นมา สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามเดือน หนึ่งเดือน หนึ่ง week นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี อี พี เอส ก็ไม่มีเช่นเดียวกันนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็ เก็งกำไรได้นะครับ มันเป็น เป็นขนาดเล็กนะครับ ถ้านักลงทุนครับต้องเวลาจะเล่นต้องพิจารณาเยอะๆหน่อยนะครับ มาที่ตัวที่สามก็คือตัว เอ โอ ที นะครับ เอ โอ ที หลังจากที่เจอข่าวที่ King Power King Power นะครับ ไม่ขออนุญาตไม่ขออนุญาตที่จะเช่าที่ต่อนะครับในสาม สามสนามบินนะครับ ก็ทำให้ราคาร่วงจริงๆ เอ โอ ที นี้ก็มีการสนับสนุนจาก King Power นะครับ เพราะว่า ถ้า King Power ขายได้กำไรดีราคา เอ โอ ที ก็พุ่งขึ้นไป หกสิบ กว่าบาท เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้ราคาลงมาอยู่ที่ ยี่สิบจุดยี่สิบแปดจุดสองห้า สตางค์นะครับ วันนี้ลบไป หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ ยังคงลบต่อ เพราะว่าอะไรครับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวีค หนึ่ง หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือน สามเดือนที่ผ่านมาก็ลบไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าลงไปเยอะทีเดียวนะครับ พี อี ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เท่านะครับ มี yield ที่ สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม สตางค์ต่อหุ้น แล้วเคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สตางค์ต่อหุ้น จังหวะของ เอ โอ ที ก็ยังคงเป็นจังหวะ sideway down ลงมาทดสอบด้านล่างนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะทำ new low นะครับ เมื่อเกิด new low ตามทฤษฎีดาวก็จะบอกว่าเมื่อมี new low ก็ต้องมี new low ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับดูจาก volume และเป็น volume ขายส่วนใหญ่เป็นทั้งเทียนแดง หกสิบสองจุดเก้าสาม million นะครับ volume ออก เอ็ม เอ ซี ดี ก็ชี้ลงนะครับ เป็นจังหวะเสียศูนย์ชี้ลงนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ลงนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสอง ตัวนี้ถ้าจะกลับได้ก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบเจ็ดสำหรับ อาร์ เอส ไอ แต่ติดตามดูต่อไปเพราะว่าลงมาต่ำที่สุดแล้วนะครับสำหรับ อาร์ เอส ไอ ของ โอ วี วี เอ โอ เอ โอ ที นะครับ แล้วก็ โอ วี วี ก็ยังคง sideway down นะครับ มี indicator หลายตัวบอกว่าเป็นขาลง เพราะนั้น ราคายังคงลงได้ต่อนะครับ จุดต่ำสุดของเขาก็อยู่ที่ สิบเจ็ด บาทนะครับ ลองติดตามผลกันต่อไปตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับสำหรับ เอ โอ ที นะครับ จะเห็นว่าในหลาย ๆ ตัวของหุ้นนั้น เป็นแนวโน้มขาลงตาม set นะครับ ยังคงย่อลงตาม set นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ set ลงนะครับ กลับมาที่ เอ เจ เอ นะครับ ตัวนี้บวกขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เดิมทีเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ ตอนนี้ขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า นะครับ ก็วันนี้ก็คือทรงๆตัวนะครับหลังจากหลายวันที่ผ่านเข้ามานะครับพุ่งขึ้นมาเยอะเลย แต่ว่าวันนี้ ติดลบ set ติดลบก็เลยทรงๆตัวอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับสำหรับ เอ เจ เอ นะครับ สามเดือนที่ผ่านมาบวกไป เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ไม่มี yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มีแต่ว่ามี อี พี เอส ติดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะของหุ้นก็คือเขาพุ่งขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับ ราคาพุ่งทะลุพุ่งทะลุขึ้นมาโดยตลอดนะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นจังหวะ sideway ไปทางด้านข้าง เพราะว่าราคาพุ่งมาเยอะนะครับ ตอนนี้ราคา sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ก็ แต่ว่านะครับมีมีอ่า มี Most Active Volume เป็นสีแดงนะครับ ขายส่วนใหญ่นะครับที่ ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ million นะครับ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงชี้ขึ้นเป็นสัญญาณอันดียืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ชน Overbought อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็ขึ้น Oversold ขึ้นไป เพราะนั้นตอนนี้ก็มีทางสองทางก็คือ Sideway ออกด้านข้างถึง Sideway up ขึ้นไปต่อนะครับ โอ บี วี ก็ยังคง Sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น มีลักษณะของ Parabolic เอส เอ อาร์ รองรับราคาอยู่ด้านล่าง ตอนนี้ยังเป็นจังหวะขาขึ้น ถือว่า ถ้าท่านมี จิตใจเข้มแข็งก็ทำกำไรได้ต่อไปสำหรับ เอ เจ เอ นะครับ ถือว่าทำกำไรมาเยอะเลยนะครับ ถัดมาที่ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ นั่นก็คือตัว JAS นะครับ JAS วันนี้ก็ราคาลบตาม set ลบไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ บาทนะครับ โดย สาม เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบห้า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง week ที่ผ่านมาก็ลบไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สิบแปดจุดหนึ่งสาม เท่านะครับ yield ไม่มี ดี พี เอส ไม่มี แต่ว่ามี อี พี เอส บวกอยู่ ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะครับ ตัวนี้มีโอกาสมีมีการปันผลถ้าเกิดว่าประกาศผลการดำเนินงานต่อไปนะครับ จังหวะของราคาก็ยังคงยืนเหนือเส้นต่ำสุดนะครับ แต่ว่าถ้า เอ แจ๊สนี่ถ้าย่อควรรับนะครับ ตัวนี้น่าสนใจนะครับ ย่อลงมาควรรับราคาย่อลงมารุนแรงเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็แต่ว่า volume เป็น volume ซื้อนะครับ คือมันผิดปกติที่ ราคาย่อลงมาแต่ volume ซื้อนั่นหมายความว่าย่อควรรับนะครับ วันนี้ก็มี volume ที่ ห้าสิบสี่จุดศูนย์หก million นะครับ เป็น volume ซื้อสัดส่วนใหญ่ แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงต่ำกว่าเส้น Signal ต่ำกว่าเส้น Zero นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็เช่นเดียวกันชี้ลงนะครับมาที่ สามสิบสามจุดสองห้า จุดแล้วกันนะครับ ส่วน โอ วี ก็ยังคง sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ยังยังคงเป็นจังหวะขาลง แล้วก็ยังคงมีโอกาสลงได้ต่อไป ยังไม่ยังไม่ได้ทดสอบแนวแนวต้านต่ำสุดนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ยังมีโอกาสลงนะครับ แต่ว่า ก็ถ้าเกิดเราทำกำไรสั้นๆนะครับตัวนี้มันจะดีดกลับขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเก็งกำไรเข้าก่อนแล้วก็ทำกำไรเมื่อขึ้นไป ขายเมื่อขึ้นนะครับสำหรับตัว JAS นะครับ ก็เร็วๆนี้ก็จะเปิดฤดูกาลแข่งขันใหม่ของพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่ง JAS เพิ่งได้ประมูลมาสองฤดูกาล นะครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมา ให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการในหุ้นแต่ละตัวที่เราทราบข่าวมาให้ท่านพิจารณาใช้ในการ วางแผนกลยุทธ์ว่าจะทำอย่างไรจะเก็งกำไรอย่างไรแล้วก็ วางแผนว่า จะต้องคัดลอสหรือ จะต้องกัดฟันทนต่อไปนะครับด้วยความเคารพแล้วก็ หวังเป็นยิ่งว่าท่านจะกดแชร์กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไปพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ